สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง คนธรรมดาทั่วไป ยากจะจินตนาการถึงความฟุ้งเฟ้อภายในวังของแต่ละประเทศ แต่ก็อดอยากรู้อยากเห็นไม่ได้ และรายการของเราในวันนี้ จะพาไปรับชมชีวิตความเป็นอยู่ของราชวงศ์ญี่ปุ่นกันนะคะ แม้ว่าสมาชิกราชวงศ์ญี่ปุ่นจะระมัดระวังเรื่องทรัพย์สินและรายจ่ายมาโดยตลอด แต่ก็ยังได้รับการเปิดเผยตามหน้าหนังสือต่างๆเสมอ ว่ากันว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละปีสูงถึง สองพันห้าร้อย ล้านเยน หรือประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว ส่วนใหญ่หมดไปกับเงินเดือนของสมาชิกราชวงศ์และเงินหมุนเวียนสำหรับการทำนุบำรุงรักษาราชวงศ์ นอกจากนั้นลำพังเพียงข้าราชบริพารในวังหลวงแห่งเดียว ยังมีมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชีวิต จนชาวเน็ตเมาส์กันว่าฟุ้งเฟ้อกว่าที่จินตนาการไว้เยอะมาก และเราจะพาทุกคนไปติดตามชีวิตของราชวงศ์ญี่ปุ่น ตลอดจนถึงสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังกันนะคะ ในราชวงศ์ญี่ปุ่น เบี้ยหวัดรายปีขององค์จักรพรรดิกับสมาชิกราชวงศ์ หรือเงินรายจ่ายในกิจกรรมของราชวงศ์ จะเรียกรวมกันว่าค่าใช้จ่ายในราชวงศ์ โดยแบ่งเป็นสามส่วน ได้แก่ งบส่วนพระองค์ งบพระราชวงศ์ และงบราชการในพระองค์ งบส่วนพระองค์คือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันขององค์จักรพรรดิ จักรพรรดินี ตลอดจนถึงมกุฎราชกุมาร งบพระราชวงศ์ คือค่าใช้จ่ายของเหล่าราชนิกูลเครือญาติคนอื่นๆ ส่วนงบราชการในพระองค์ คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ งบส่วนพระองค์กับงบพระราชวงศ์ มาจากท้องพระคลัง รายได้ของสมาชิกราชวงศ์ส่วนนี้จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้ และเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายก็ไม่ต้องส่งคืนท้องพระคลัง แต่สำหรับงบราชการในพระองค์จะต้องส่งกลับไปให้คณะรัฐมนตรีตรวจสอบเสียก่อน ถึงจะนำส่งคืนท้องพระคลัง และถึงแม้รัฐธรรมนูญญี่ปุ่นจะวางกฎเกณฑ์ค่าใช้จ่ายในราชวงศ์เอาไว้ แต่องค์จักรพรรดิและจักรพรรดินีก็ยังมีแหล่งรายได้นอกเหนือจากนี้อีกหลายอย่าง เช่น ของขวัญจากประมุขต่างประเทศ หรือราชอาคันตุกะที่มาเยือนญี่ปุ่น หรือของขวัญจากเจ้าบ้านยามที่ไปเยือนต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเรื่องการปั่นหุ้นขององค์จักรพรรดิฮิโรฮิโตะอีกด้วย ว่ากันว่าพระองค์ไม่ได้ปั่นหุ้นในนามส่วนพระองค์ แต่กระทำในนามของฝ่ายบัญชีกรมวัง หลังจากที่จักรพรรดิฮิโรฮิโตะสวรรคต จักรพรรดิอากิฮิโตะก็ได้สืบทอดทรัพย์สินที่พระองค์ทิ้งไว้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหุ้น พันธบัตร และเงินฝาก ขณะเดียวกันตามกฎหมายแล้ว พระองค์จะต้องจ่ายภาษีมรดกประมาณ สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านเยน หรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท จักรพรรดิอากิฮิโตะได้รับการศึกษาอย่างดี ไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้อง และเมื่อพูดถึงสิ่งนี้ก็ต้องมาทำความรู้จักกับฝ่ายต่างๆของสำนักพระราชวัง ซึ่งรับผิดชอบกิจกรรมต่างๆภายในวังกันนะคะ สำนักพระราชวังญี่ปุ่นตั้งอยู่ภายในพระราชวังอิมพีเรียล โดยจะขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรี แต่ผู้บังคับบัญชาสูงสุดคือหัวหน้าสำนักพระราชวัง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อพระจักรพรรดิอากิฮิโตะขึ้นครองราชย์ สำนักพระราชวังญี่ปุ่นมีบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คน แบ่งออกเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายหน้าและเจ้าหน้าที่ฝ่ายใน โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายหน้ามีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดงานราชการ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายในมีหน้าที่ดูแลอาหารการกิน การพักผ่อน การรักษาโรคและอื่นๆของพระพันปี พระจักรพรรดินีและจักรพรรดินี ซึ่งตามปกติจะมีเจ้าพนักงาน แปด คน เป็นหัวหน้าหนึ่งคน และลูกน้องอีก เจ็ด คน แพทย์หลวง สี่ คน พยาบาล สี่ คน และเจ้าหน้าที่ทั่วไปอีกบางส่วน เช่นเดียวกันกับมกุฎราชกุมาร จะมีผู้ดูแลอยู่ข้างกายแบบเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีพ่อครัว คนสวน คนขับรถ ช่างไฟฟ้า วงออเคสตรา และคนอื่นๆอีกนับหลายสิบคน บุคคลเหล่านี้ทั้งหมดเป็นข้าราชการพลเรือนในสังกัดสำนักพระราชวัง ลำพังแค่พ่อครัวของจักรพรรดิอากิฮิโตะก็มีถึง ยี่สิบหก คนแล้ว ซึ่ง สิบเอ็ด คนในนั้นรับหน้าที่ทำอาหารญี่ปุ่น ส่วนอีก สิบเอ็ด คนรับหน้าที่ทำอาหารตะวันตก ส่วนที่เหลือจะเชี่ยวชาญด้านของว่างและเบเกอรี่ ตามกฎของราชวงศ์ญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่เช็ดโต๊ะห้ามไปช่วยถูพื้น ดังนั้นนี่จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ราชวงศ์ญี่ปุ่นมีข้าราชบริพารจำนวนมาก ส่วนเหตุผลอีกประการก็คือพระราชวังอิมพีเรียลที่จักรพรรดิและจักรพรรดินีอาศัยอยู่มีพื้นที่กว้างขวาง จึงจำเป็นต้องจ้างคนมาดูแลวังจำนวนมาก พระราชวังอิมพีเรียลตั้งอยู่ใจกลางกรุงโตเกียว สร้างขึ้นโดยโทคุงาวะอิเอยาสุ เมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถ้าไม่นับรวมพื้นที่สวนรอบนอก เฉพาะตัววังครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งล้านห้าแสน ตารางเมตร แต่ถ้านับรวมสวนรอบนอก ก็จะมีพื้นที่ประมาณ สองล้านตารางเมตร สภาพแวดล้อมของพระราชวังอิมพีเรียลญี่ปุ่น มีความสง่างามเงียบสงบ พรั่งพร้อมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจี ภายในพระราชวัง ประกอบไปด้วยพระตำหนักกลาง พระตำหนักโชวะ และพระตำหนักอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีสถานที่เพาะพันธุ์ไหม เพื่อใช้เฉพาะสำหรับองค์จักรพรรดิ ผืนนาทดสอบพันธุ์ข้าว สวนบอนไซ และห้องปฏิบัติการวิจัยทางชีววิทยา ภายหลังมีการสร้างห้องเก็บไวน์มูลค่า สองแสนสองหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดล้านเจ็ดหมื่น บาท ภายในสะสมไวน์ดังกล่าวไว้กว่า สี่พัน ขวด รัฐบาลญี่ปุ่นจัดสรรงบประมาณรายปีให้แก่สำนักพระราชวังเป็นเงิน หนึ่งหมื่น ล้านเยน หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท โดยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินดังกล่าว ถูกนำไปจ่ายเป็นเงินเดือนและโบนัสให้กับบุคลากรที่รับใช้ราชวงศ์ญี่ปุ่น ตัวอย่างเช่น ในปี สองพันสาม งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ญี่ปุ่นตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่ มื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านเยน หรือประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาท โดยจัดสรรให้สำนักพระราชวังประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านเยน หรือประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งในนั้นประกอบด้วยงบราชสำนักฝ่ายหน้า หกพันสี่ร้อย ล้านเยน หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท งบพระราชวงศ์ประมาณ สามร้อย ล้านเยน หรือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท และงบราชสำนักฝ่ายในประมาณ สองร้อย ล้านเยน หรือประมาณ สี่สิบเจ็ดล้านแปดแสนบาท นอกจากค่าใช้จ่ายเหล่านี้แล้ว ยังมีอสังหาริมทรัพย์ในนามพระราชวงศ์อีกด้วย มีทั้งฟาร์มโคนม เนื้อสัตว์ และผักสดสำหรับราชวงศ์โดยเฉพาะ โดยครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สามร้อย เฮกตาร์ ในการดูแลฟาร์มดังกล่าว จำเป็นต้องจ่ายเงินปีละเกือบ ห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท แม้ว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นจะพัฒนาไปไกลมากแล้ว แต่ประชาชนยังคงยินดีอุ้มชูสถาบันกษัตริย์ และสมาชิกราชวงศ์ญี่ปุ่น ก็ยังเลือกที่จะเลี่ยงการอวดโอ้ความมั่งคั่ง พวกเขาใช้ชีวิตอย่างสมถะ ยกเว้นองค์จักรพรรดิกับจักรพรรดินีที่ปรากฏพระองค์บ้างเป็นครั้งคราว ส่วนสมาชิกอื่นในราชวงศ์นั้น นอกจากออกงานพระราชพิธีแล้ว จะปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนน้อยมาก เว้นเสียแต่ในช่วงเวลานั้น สื่อมวลชนต้องการจับตาดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ในปี สองพันสิบสาม มีกระแสข่าวว่าเจ้าหญิงไอโกะถือกระเป๋าแบรนด์ดังไปเที่ยวสวนสัตว์กับเพื่อนนักเรียน ซึ่งตกเป็นเป้าความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างรวดเร็ว แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า ในเวลานั้น เจ้าหญิงยังเป็นเพียงนักเรียนชั้นประถม อายุ สิบสอง ขวบเท่านั้น กระเป๋าที่พระองค์ถือเป็นแบรนด์หรูจากอิตาลี โลโก้แบรนด์บนกระเป๋าใหญ่สะดุดตา แค่มองแวบเดียว นักท่องเที่ยวคนอื่นที่สวนสัตว์ก็จำได้ ซึ่งพนักงานของแบรนด์ดังกล่าว ให้ข้อมูลว่า กระเป๋าใบที่เจ้าหญิงถืออยู่ เป็นคอลเลกชันใหม่สำหรับเด็กรุ่น limited สนนราคาอยู่ที่ สี่หมื่น เยน หรือประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท เรื่องทำนองนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ก่อนหน้านี้ เจ้าชายฮิซาฮิโตะก็เคยตกเป็นข่าวว่า สวมใส่แจ็คเก็ตแบรนด์ดังจากออสเตรเลีย มูลค่า สี่หมื่น เยน หรือประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท การแต่งงานในวังก็ใช้จ่ายไม่น้อยเช่นกัน อย่างเช่น งานแต่งงานของไซยาโกะคุโรดะ อาของเจ้าหญิงมาโกะ เจ้าสาวได้รับของขวัญงานแต่งมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเยน หรือประมาณ สามสิบห้าล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท เงินจำนวนนี้ถือว่าเป็นรายรับเฉพาะกิจที่ไม่ต้องเสียภาษี และสามารถโอนเข้าบัญชีของผู้รับได้โดยตรง หากวัดจากมาตรฐานคนทั่วไป ถือว่ามากโข แต่สำหรับพระราชวงศ์แล้ว ถ้าต้องการอยู่อย่างเป็นสุขและรักษาไว้ซึ่งความเคร่งครัดของราชวงศ์ นี่คือเงินที่จำเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้น แม้จะแต่งงานเป็นสามัญชน และย้ายไปอาศัยอยู่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ตาม แต่ราชสำนักก็ยังคงส่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปคุ้มครองอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีอายาโกะโมริยะ อดีตเจ้าหญิงอีกหนึ่งคน ที่ได้รับของขวัญมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านเยน หรือประมาณ ยี่สิบหกล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ในงานแต่งงานเมื่อปี สองพันสิบแปด จักรพรรดิองค์ปัจจุบันถือเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติญี่ปุ่น พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงพระราชวงศ์ธรรมดา แต่ยังมีรายได้จากการทรงงานอีกด้วย ตัวอย่างเช่น ในปี สองพันสิบเก้า ทรงมีรายได้อยู่ที่ สามร้อย ล้านเยน หรือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท สำหรับอสังหาริมทรัพย์ของราชวงศ์ญี่ปุ่น ยังนับรวมถึงอดีตพระราชวังหลวงเกียวโต ซึ่งตั้งอยู่ในเขตคามิเคียว เมืองเกียวโต สถานเพาะพันธุ์เป็ดในเมืองอิชิกาวะ จังหวัดชิบะ พระตำหนักคัตสึระ ในเมืองเกียวโต และวิลล่าหลวงอีก แปด แห่ง แต่แม้ว่าจะเป็นทรัพย์สินส่วนราชวงศ์ ทว่าราชวงศ์กลับไม่มีสิทธิขายทรัพย์สินเหล่านั้นได้ตามอำเภอใจ เพราะสิทธิดังกล่าวอยู่ในมือของสำนักพระราชวังที่ตั้งขึ้นโดยรัฐบาลญี่ปุ่น อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ เช่น พระราชวังอิมพีเรียล ที่ดินย่านอากาซากะ และที่อื่นๆ ซึ่งตั้งอยู่ในทำเลทองของโตเกียวและเกียวโต มีมูลค่ารวมกันหลายล้านล้านเยน หรือกว่า สองแสนล้านบาท แต่ในสายตาของราชวงศ์ญี่ปุ่น สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความมั่งคั่งบนกระดาษ ไม่มีค่าอะไร เพราะแม้แต่พวกเขาเองก็เป็นเพียงหุ่นเชิดที่ถูกควบคุมโดยรัฐบาล ไม่มีอำนาจอะไรมากมายนัก ในด้านของสถานะแล้วนั้น แม้ว่าองค์จักรพรรดิและราชวงศ์จะถูกควบคุมโดยรัฐบาลญี่ปุ่นในบางเรื่อง และมีข้อจำกัดบางอย่างเช่นเดียวกับคนทั่วไป แต่พวกเขาก็ยังซื้อข้าวของที่ต้องการได้เสมอ ถ้าหากครอบครัวขององค์จักรพรรดิต้องการเสื้อผ้าอะไร ก็จะให้ทางร้านส่งเข้ามาให้ในวัง ถ้าหากเป็นเรื่องอาหารการกิน ก็จะให้ห้องเครื่องของวังจัดหา เป็นการช้อปปิ้งข้าวของเครื่องใช้ในรูปแบบของการถวายให้ ส่วนในเรื่องการเดินทางออกนอกพื้นที่นั้น เนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัย ดังนั้น นอกจากองค์จักรพรรดิกับองค์มกุฎราชกุมารแล้ว สมาชิกในครอบครัวของทั้งสองพระองค์ จะได้ออกนอกวังยากมาก แต่สมาชิกพระราชวงศ์คนอื่น กลับออกไปไหนมาไหนได้ ในตอนที่เจ้าหญิงไอโกะบรรลุนิติภาวะ สมาชิกราชวงศ์ส่วนใหญ่ต่างแต่งตัวสวยงามหรูหรา เพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีฉลองการบรรลุนิติภาวะของเจ้าหญิงไอโกะ มีเพียงเจ้าหญิงคิโกะเท่านั้นที่ไม่เข้าร่วมงานนี้ เนื่องจากปัญหาสุขภาพ แต่ตามรายงานของสื่อมวลชนไม่กี่วันก่อนงาน เจ้าหญิงคิโกะได้เลือกของขวัญพิเศษ และมอบให้กับเจ้าหญิงไอโกะแล้ว โดยหวังให้เจ้าหญิงไอโกะได้ใช้ในเวลามีกรณียกิจ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆตามประสาพระญาติสนิท แต่ถ้าเปลี่ยนมุมมอง ของขวัญชิ้นนี้ก็สามารถสื่อความที่ต่างออกไปได้อีก เนื่องจากของขวัญชิ้นดังกล่าว คือกระเป๋าแบรนด์เนม สนนราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เยน หรือประมาณ สี่หมื่นหกร้อย บาท โดยถ้าหากเป็นรุ่นธรรมดาของแบรนด์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว บี ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน เยน หรือประมาณ สามแสนสามหมื่นสี่พัน บาท แต่หากเป็นคอลเลกชันพิเศษก็จะมีราคาหลายสิบล้านเยน หรือล้านกว่าบาท แต่ไม่ว่าจะกรณีไหน ของขวัญชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย และไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่สำหรับคนรวยที่มีกำลังซื้อ ราคาเท่านี้เรียกว่าขนหน้าแข้งไม่ร่วง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่บรรดาเจ้าหญิงจะเลือกใช้แบรนด์หรูแบรนด์นี้กัน แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าของขวัญชิ้นนี้เป็นของพระธิดาองค์โตขององค์จักรพรรดิ เป็นเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์ญี่ปุ่น ทันทีที่กระเป๋าใบนี้ปรากฏข้างพระวรกายเจ้าหญิงไอโกะ ก็จะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทรงฟุ่มเฟือยใช้เงินไม่เป็น แม้ว่าทั้งเจ้าหญิงไอโกะและจักรพรรดินีมาซาโกะจะไม่ใช่คนบ้าแบรนด์หรูหรือไม่สนใจสินค้าแบรนด์เนมมากนัก แต่ก็ลือกันว่าจักรพรรดินีมาซาโกะชอบใช้ของที่มีราคาค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ผลิตในญี่ปุ่น หรือมาจากต่างประเทศก็ตาม ในฐานะที่เป็นบุคคลสาธารณะ พวกพระองค์รู้ดีว่าประชาชนกำลังจับจ้องเสื้อผ้าการแต่งกายของพวกพระองค์ เพื่อคอยจับผิด ดังนั้นทุกพระองค์จึงเลือกที่จะทำตัวสมถะ แต่ถ้าหากเจ้าหญิงไอโกะใช้กระเป๋าที่ป้าสะใภ้มอบเฉพาะเวลาส่วนตัว ก็อาจเป็นการเพิกเฉย หรือดูถูกป้าสะใภ้ แต่ถ้าหากใช้ในเวลาออกงานต่างๆ ก็จะถูกสื่อและสาธารณชนวิจารณ์กันสนุกปาก ดังนั้นสมาชิกราชวงศ์หลายคนจะเลือกแบรนด์เสื้อผ้า เครื่องประดับ และอื่นๆ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศญี่ปุ่น เจ้าหญิงคิโกะตระหนักดีถึงเรื่องนี้ ดังนั้นในเวลาออกสู่สายตาสาธารณชน จึงทรงใช้เฉพาะกระเป๋าถือแบรนด์ญี่ปุ่น ที่ผลิตในญี่ปุ่นเท่านั้น แต่พระองค์ก็ชื่นชอบแบรนด์หรูต่างประเทศเช่นกัน ดังนั้นข้าวของส่วนตัวจำนวนมาก จึงมาจากแบรนด์หรูต่างประเทศ แต่ทรงฉลาดพอที่จะเลือกใช้แบรนด์ญี่ปุ่น เมื่อปรากฏตัวต่อสาธารณชน หรืออาจกล่าวได้ว่า ทรงรู้ว่าประชาชนชาวญี่ปุ่น มองพระองค์กับราชวงศ์อย่างไร ดังนั้นเธอจึงเลือกแบรนด์ในประเทศ เพื่อสนองความพึงพอใจของประชาชน มีข่าวลือว่าส่งมอบเครื่องประดับจากแบรนด์หรูต่างประเทศ ให้จักรพรรดินีมาซาโกะเป็นของขวัญ แม้ว่ามันจะเป็นเครื่องประดับที่มาจากเจตนาดี แต่ก็ทำให้จักรพรรดินีมาซาโกะได้รับคำวิจารณ์ต่างๆนานาด้วยเรื่องดังกล่าว ลำพังข้อมูลที่เปิดเผยโดยสื่อมวลชน เมื่อเทียบกับคนทั่วไปแล้ว จักรพรรดิญี่ปุ่นทรงมีชีวิตหรูหราอยู่ภายในพระราชวังขนาด สองล้านตารางเมตร มีผู้คนคอยปรนนิบัติรับใช้มากกว่าพันคน และมีงบประมาณปีละหลายหมื่นล้านเยน ซึ่งถูกใช้ไปกับอาหาร เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มขององค์จักรพรรดิกับสมาชิกราชวงศ์ แม้ว่าสมาชิกราชวงศ์จะใช้ชีวิตอย่างสมถะ แต่ชีวิตหรูหราที่อยู่เบื้องหลังพวกนั้นมีอยู่จริง แน่นอนว่าตราบใดที่คนญี่ปุ่นไม่ต่อต้าน ทุกพระองค์ก็ยังคงมีชีวิตแบบนี้ได้อยู่ต่อไป เอาละค่ะ เรื่องราวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ กระดานคอมเมนต์ของเรายินดีต้อนรับทุกคนเสมอ และถ้าอยากรับชมคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ